ตอนที่ 4 ลอนดอน โลซาน กลับเมืองไทย 2471 เมื่อถึงยุโรปแล้ว เราได้พักอยู่ที่โรงแรมหนึ่งในลอนดอน ซึ่งชื่อเคนซิงตันพาเลซแมนชั่น และอยู่ใกล้กับสวนเคนซิงตัน เด็กๆ คงได้ไปในสวนสาธารณะนี้บ่อยๆ บางครั้งทูลหม่อมก็เสด็จไปด้วย แม่เล่าว่าในสมัยนั้น พระองค์อนันต์ซนมาก จึงต้องให้ใส่ที่รัดตัว มีสายสองข้างคล้ายๆกับสายบังเหียน โดยมากเมื่ออยู่ในบ้านจะเอาสายไปผูกไว้กับขาโต๊ะ พระองค์ชายก็ยอมให้ผูกอย่างดี วันหนึ่งแหนนคงลืมผูก ท่านก็ถามขึ้นมาเองว่าวันนี้ทำไมไม่ผูก ต่อมาทั้งครอบครัวก็ไปโลซาน พักที่โรงแรมมองตานาดังที่เคยมาแล้ว แล้วลูกทั้ง3คนก็ถูกส่งไปอยู่ช่องโซเลพร้อมทั้งแหนนด้วย ทูลหม่อมและแม่จึงทรงสามารถเดินทางไปประเทศต่างๆอย่างสะดวก แต่เสด็จมาเยี่ยมลูกๆบ้าง เมื่อถึงวันประสูติครบ3ขวบ พระองค์อนันต์วันที่ 20 กันยายน แม่ก็มารับไปถ่ายรูปที่ร้านตามเคย คราวนี้ได้เปลี่ยนเป็นร้านใหม่ชื่อเดอยอง ต่อมาเมื่อได้ทรงขึ้นครองราชย์แล้ว ได้ถ่ายพระรูปที่ร้านนี้อีก เมื่อถึงเดือนพฤศจิกายน ทูลหม่อมได้เสด็จออกเดินทางกลับเมืองไทย โดยเรือญี่ปุ่นชื่อคาซึมามารุ พร้อมทั้งครอบครัว คราวนี้นอกจากแหนนยังมีพี่เลี้ยงชาวแคนาดาไปด้วยอีกคนหนึ่ง ชื่อว่านางสาวเดวิส มีหน้าที่ดูแลพระองค์ชายและข้าพเจ้าโดยเฉพาะ เมื่อถึงสิงคโปร์ นายประสาทสุขุม ลูกคนหนึ่งของเจ้าพระยายมราช ซึ่งทูลหม่อมเคยทรงดูแลบุตรมาหลายคนที่อเมริกา ได้มาถ่ายรูปแม่และลูกๆบนเรือ เราได้ค้างอยู่ที่สิงคโปร์ 2-3 คืน และเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2471 พระองค์เล็กได้มีวันประสูติครบ1ขวบ ที่นี่เราต้องเปลี่ยนจากเรือใหญ่เป็นเรือเล็กชื่อคัวล่า เรือลำนี้แล่นอยู่ประจำระหว่างกรุงเทพและสิงคโปร์ ทูลหม่อมและแม่ทรงรู้จักเรือลำนี้ดี ทะเลในอ่าวสยามตอนนั้นมีคลื่นมาก ข้าพเจ้ายังไม่ทราบว่าการเมาคลื่นเป็นอย่างไร แต่จำได้ว่าวันหนึ่ง เมื่อรับประทานอาหารเช้า ไข่ดาวมีกลิ่นแปลกๆ ทำให้คลื่นไส้ เป็นครั้งแรกที่ได้รู้จักการเมาเรือ เคราะห์ดีว่าต่อมาจะไม่เป็นบ่อยนัก แต่ก็ไม่อยากรับประทานไข่ดาวไปอีกนาน แหนนและมิสเดวิสเมากันมากทั้งสองคน และลุกจากเตียงไม่ไหว แม่ต้องดูแลลูกทั้ง3คนเอง เคราะห์ดีทูลหม่อมไม่ทรงเป็นบุรุษประเภทที่เห็นว่าเป็นการเสียศักดิ์ศรีของผู้ชายถ้าไปเลี้ยงลูก จึงมาทรงช่วยแม่ถึงขนาดทรงอาบน้ำแต่งตัวให้ลูกๆ และทรงคุมการรับประทานอาหารด้วยพระองค์เอง ในที่สุดเรามาถึงกรุงเทพในวันที่ 13 ธันวาคม 2471 มีเจ้านายและข้าราชการมารับเสด็จทูลหม่อมมากมาย ทูลหม่อมทรงจูงมือข้าพเจ้าลงจากเรือไป ส่วนแม่และน้องๆได้ตามไปทีหลัง